สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายๆอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆพบกับช่องทวีลาภ THO เหมือนเดิมนะครับ ผมเข้าสู่เข้าไร่เหมือนเดิมนะครับ ผมวันนี้ก็ เตรียมกรรไกรแต่งกิ่งมาครับผมเตรียมกรรไกรตัดแต่งกิ่งรวมถึง ถุงห่อฝรั่งครับ ถุงห่อฝรั่งแล้วก็ แปรงทำความสะอาดลูกฝรั่งที่จะทำการห่อนะครับ ผม ก็จะมีอุปกรณ์ สองสาม อย่างนะครับ ผมวันนี้ก็จะมาตัด ฝรั่งที่ เอ่อ ลูกเยอะเกินไปนะครับ ผมไม่เหมาะสมกับต้นนะฮะก็จะตัดทิ้งแล้วก็ลูกเล็กก็จะตัดทิ้งนะครับ ผมวันนี้ วันนี้ก็อยู่ในสวนเหมือนเดิมบรรยากาศอึมครึมอึมครึมหน้าฝนเหมือนเดิมครับผม บรรยากาศดีๆ ยามบ่ายๆขณะนี้ก็บ่ายสามโมง กว่าๆนิดๆนะครับผม ก็อยู่ที่สวนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เข้าสวนเพื่อมาทำการห่อฝรั่งและเลือกดูฝรั่งที่ เหมาะ แก่การห่อนะครับผมพอดีห่อเท่าๆเหรียญห้าบาทนี่แหละครับ ก็จะเริ่มห่อแล้ว เมื่อวานดูก็อยู่ประมาณสักสามสี่ห้าลูกเริ่มเริ่มห่อไปฮะ ห่อไปผมก็จะเขียน วันที่ใส่ไปด้วยนะครับวันที่ใส่ไปด้วย ใส่ไปกระถุงด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนอากาศก็ ร้อนอบอ้าวครับผม เข้าสู่ฤดูฝนร้อนอบอ้าวว่าฝนจะตกนะครับผม โอเคเดี๋ยวเบื้องต้น ไปตัดแต่งกิ่งฝรั่งแล้วก็รวมถึงวันนี้ก็มาถอนหญ้าด้วยครับถอนหญ้าโคนฝรั่ง นะครับรอบๆต้นฝรั่งก็ถอนหญ้าด้วยนะครับผม แต่เบื้องต้นก็ จะทำการตัดก่อนแล้วก็ ตัดลูกฝรั่งที่เราไม่ต้องการออกนะครับผมแล้วก็ จะทำการ เอ่อถอนหญ้ารวมถึง ตอนเย็นๆก็ จะจัดการ ห่อผลฝรั่งที่พอเหมาะที่จะทำการห่อนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปห่อเฮ้ยเดี๋ยวเราไปตัด ลูกฝรั่งลูกเล็กๆกันดีกว่านะครับยามบ่ายๆบรรยากาศดีๆนะครับผมโอเคไปกันเลยครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวไปด้วยกันครับ โอเคครับไปกันเลยครับผม โอ้ เจอลูกแตงแล้ว แตงไทยดี หนึ่งลูกออกแล้วนะครับ แตงไทยนี่โอ้ลูกนี้ลูกใหญ่อยู่นี่ แตงไทยเริ่ม เยอะแล้วฮะนี่ เดี๋ยวต้องฉีดซะหน่อยนะฮะฉีดยาบำรุงกันซะหน่อยนะครับ ส่วน <coughs> แก้วมังกรก็เลื้อยขึ้น เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นที่ว่ามีมดกันดีกว่าโอ้โหเจอไก่เคียอีกแล้ว ต้นแก้วมังกรผม นะฮะต้นนี้อีกสักพักหนึ่งก็ จะต้องทำค้างให้เขาแล้วฮะ <coughs> ผมปลูกก็ปลูกยาวๆเลยนะครับแก้วมังกรนี่ เพื่อจะให้ตัวที่แตกกิ่งออกมาเลื้อยได้เลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูต้นที่ว่า โดนมดกัดแทะก่อนดีกว่านะครับผม สวัสดียามบ่ายๆครับทุกท่าน วันนี้ก็อยู่ที่สวนนะครับบรรยากาศดีๆนะครับผม อึมครึมอึมครึมไม่ร้อนมากนะครับนี่ วันนี้ไม่มีมดนะฮะ วันนี้ไม่มีมดถือว่าโอเคนะครับผม วันนี้ไม่มีมดตอนนี้ก็อยู่ที่สวนนะครับ นี่แก้วมังกรผม เริ่มใหญ่แล้ว ออกลูกแล้วฮะจะออกลูกแล้วครับแก้วมังกร ยังไม่ทันไรจะออกลูกแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปตัดแต่ง ลูก ฝรั่งกันดีกว่า เริ่มจากต้นนี้ก่อนเลย เริ่มจากต้นนี้ก่อนเลย ผมว่าผมจะเอาต้นกิ่งไหนดี กิ่งไหนดี อันนี้น่าจะ เอาไว้สักสองลูกดีกว่ามั้ง หรือลูกหนึ่งลูกเดียวพอ ตัดกิ่งนี้ออก ยอมสละครับ ไอ้ตัดลูกนี้ออกไม่ใช่กิ่งนี้ ลูกนี้ตัดทิ้งไปเลยเหลือไปแค่ลูกเดียว นี่ฮะฝรั่ง อันนี้ก็ ลูกนี้ก็ลูกเล็กไปตัดทิ้งไปเลย นะครับ ลูกนี้ก็ตัดทิ้งไปเลย กรรไกรแต่งกิ่งก็เริ่มไม่คมละ เหลืออีกสองลูก เหลืออีกสองลูก เอาไว้สักลูกหนึ่ง ลูกสวยๆ กิ่งเท่ากันเลย ลูกเท่ากันเลย <coughs> ลูกเท่ากันเลย เดี๋ยวไว้ก่อนดีกว่า เอาไว้ก่อนนะครับ เอาไว้ก่อน ลูกไหนพอตัดผมตัดเลยครับ ลูกไหนพอตัดผมก็ตัดเลย ส่วนนี้ก็ กิ่งนี้ ตัดทิ้ง ตัดทิ้งเรื่อยนะครับ อย่างนี้ต้องเจอตัดทิ้งเรื่อย วันนี้ก็จะมาถอนหญ้าด้วยครับ จะถอนหญ้าด้วยนี่ลูกนี้ผมว่าผมจะต้องห่อนี่ ลูกนี้แต่ผิวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นี่ ผิวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โดนอะไรไม่รู้ เดี๋ยวต้องทำความสะอาดตรงนี้ด้วยฮะ ตรงเนี้ย ตรงไอ้กีบเนี่ย เนี่ย ว่ามีมดมี เพี้ยมีอะไรเปล่าทำความสะอาดให้เขาแล้วก็ ทำการ ห่อนะครับนี่หนึ่งลูก หนึ่งลูกที่จะทำการห่อ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็จะน่าดูไปเรื่อยๆครับ วันนี้ ส่วนต้นนี้ก็นี่ ผมว่าห่อได้หรือเปล่าเท่านิ้วโป้โอ้เท่านิ้วโป้พอดี ก็ว่าจะห่อ สักหนึ่งลูก ลูกนี้ต้องตัดทิ้งแล้ว เสียดาย แต่ก็ต้องตัด ลูกนี้อีก กิ่งนี้ก็ ตัดเรื่อยฮะ ไว้สักหนึ่งลูกพอ เอาไว้สักหนึ่งลูก พวกนี้ก็ตัดทิ้ง นี่ เหลือไว้นิดๆหน่อยๆกิ่งไหน ยิ่งอย่างนี้ยิ่งตัดเลยฮะ ยิ่งนี้ยิ่งตัดเลย นี่ก็ห่อได้แล้วนะครับนี่ ใหญ่ละ ตัดแต่งลูกแก้วมังกรออกเอ้ยลูกแก้วมังกรเหมือนกันลูกฝรั่ง ที่เราไม่ต้องการตัดทิ้ง นี่ก็ด้วย นี่ก็ตัดทิ้ง นี่ก็ตัดทิ้ง ตัดเรื่อยๆโอ้โหเยอะเลยเนี่ยนี่ อันนี้ตัดเยอะเลยอันนี้ เหลือไปลูกเดียวพอ ตัด โอ้ มันใหญ่ไปหรือเปล่า นี่ เหลือไว้ผลหนึ่งนะฮะนี่อันนี้ก็ห่อได้แล้วสามลูกแล้ววันนี้ ที่เห็นเห็นน่าจะสามลูกแล้ว นี่ก็ตัดทิ้ง นี่ก็มีอยู่สองลูกนะฮะ ตัดทิ้งเรื่อย วันนี้มาตัดแต่งแล้วก็ ได้หญ้าซะหน่อย ฝรั่งก็ ออกเยอะอยู่พอสมควรครับ ทำการตัดลูกที่เราไม่ต้องการทิ้ง นี่ กิ่งนี้ก็ น่าจะเอาไว้แค่ลูกหนึ่ง ลูกด้านล่างลูกด้านบน ตัด นะครับ ดูซิมีอีกไหมอ๋อมีนี่ ตัด นี่ลูกฝรั่ง ตัดให้เหลือน้อยที่ ตัด ตัดเยอะๆมีเยอะก็ตัดเยอะมีน้อยก็ตัดน้อย ก็เลือกฮะถ้ากิ่งใหญ่ก็เราก็เอาไว้เยอะ กิ่งใหญ่ก็น่าจะอยู่ที่สองลูก โอเคครับวันนี้มาตัดแต่ง กิ่งฝรั่งกันดีกว่าไอ้ลูกฝรั่งออก นะฮะ ในสวนเรา ผมก็ ตัดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ นี่ โอเคมันก็จะได้ลักษณะนี้ฮะเดี๋ยวสองลูกนี้ถ้าลูกไหนใหญ่ ลูกไหนใหญ่ก็จะเอาไว้แค่ลูกหนึ่งฮะ น่าจะเอาไว้แค่ลูกหนึ่ง น่าจะเอาลูกด้านล่างไว้ลูกด้านบนไม่เอา ตัดออก นะฮะ โอเคก็จะเหลือลูกนี้ลูกเดียวนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาต ตัดแต่งกิ่ง ไอตัดแต่งลูกฝรั่งแล้วก็ รวมถึง ถอนหญ้าด้วยครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวทำกิจกรรมก่อนครับวันนี้ ถอนหญ้าแล้วก็ตัดลูกฝรั่งทิ้งนะครับผม นี่ฮะ ลูกฝรั่งก็เกลื่อนเลยครับนี่ ลูกฝรั่งก็เกลื่อนเลยเริ่มเอาออกแล้วฮะ ลูกฝรั่ง โอเคครับขออนุญาต ทำกิจกรรมยามบ่ายๆกันครับอากาศก็ร้อนอยู่พอสมควรโอเคครับผม โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็จะทำการห่อฝรั่งแล้วนะครับผม ฝรั่งลูกนี้นี่ฮะ บิดออกบีบออก บีบออกแล้วก็ ทำความสะอาดด้วยแปรงนะครับผม ทำความสะอาดด้วยแปรงแล้วก็ เอา ถุงห่อห่อแล้วก็เขียนวันที่ไปด้วยฮะ เขียนวันนี้วันที่ไปด้วยนะครับผม ก็ตัวนี้ก็มีหลายหลายหลายลูกพอสมควรฮะนี่ก็อีกลูกหนึ่ง เดี๋ยวลูกเล็กๆนี่ผมก็จะตัดทิ้งอีกนะครับ ลูกเล็กๆนี่ผมก็จะตัดทิ้ง ตัด ออก แล้วก็ตัดปลายเขาด้วยฮะ ตัดปลายเขาด้วยไม่ให้เขาขึ้นมาเลี้ยง ส่วนปลาย ตัดออกนะครับเหลือไว้แค่นี้ แล้วก็ จัดการตรงนี้นะฮะ แล้วก็ทำความสะอาดใช้แปรงทำความสะอาดแล้วก็ห่อครับ โอเคครับขออนุญาตห่อ อันนี้ใหญ่กว่านิ้วโป้งผมอีกนะฮะ ขออนุญาตห่อฝรั่งก่อนครับเดี๋ยวห่อเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรับชมอีกทีหนึ่งครับผมวันนี้มา ถอนหญ้ารวมถึง ห่อฝรั่งแล้วก็ ตัดแต่งลูกฝรั่งด้วยนี่เดี๋ยวก็จะต้องตัดออกนะฮะ พรุ่งนี้ก็จะเอามาอีกถุงห่อน่าจะได้หลายลูกพอสมควรต้นนี้โอเคครับผม ขออนุญาต ห่อฝรั่งก่อนครับผม ถุงห่อเราก็เตรียมมาเรียบร้อย รวมถึงแป้งทำความสะอาด โอเคครับผมขออนุญาตห่อก่อนครับโอเคครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็มาได้หญ้าไม่ใช่ได้หญ้ามาถอนหญ้านะครับได้ก็ แถวนี้แถวนึงฮะวันนี้ได้อีก สามต้น สองสี่ สี่ต้นครับวันนี้ได้ก็อีกสี่ต้น แล้วก็รวมถึงห่อ ผลฝรั่งเราด้วยที่สามารถห่อได้แล้วนะครับนี่ เริ่มห่อวันนี้นะครับ แต่ ก็จะห่ออีกเรื่อยๆครับดูท่าแล้ว พรุ่งนี้ก็จะทำการห่ออีกนะฮะ <coughs> นี่ก็มาห่อผลฝรั่งถอนหญ้านี่ฮะ ห่อผลฝรั่งรวมรวมถึงถอนหญ้าด้วยฮะ แล้วก็ ตัดลูกฝรั่งบางลูกที่เรา ไม่ต้องการออกลักษณะนี้ฮะ ลูกใหญ่ลูกเล็กตัดออกหมดฮะเนื่องจากว่าต้นยังไม่สามารถรองรับ ผลมากเกินไปนะครับผม เราก็จะเอาเท่าที่เรา ห่อได้ประมาณสัก ต้นละสิบลูก สิบลูกก็น่าจะโอเค นะฮะสิบถึงหรือเปล่าเหอะ นะฮะ เจ็ดแปดลูกหรือห้าลูก พออายุ ต้นฝรั่งเราอยู่ที่ หกเดือนเกือบเจ็ดเดือนนะครับผม นี่ก็ห่อไปแล้วสามลูกนะฮะ ต้นนู้นก็สองลูกนะฮะ ยังห่อได้อีกเยอะฮะ เดี๋ยวรอก่อนฮะ รอให้เขาโตก่อน วันนี้ก็มาห่อผลฝรั่งแล้วก็ตัดลูกฝรั่ง ที่เป็นส่วนเกินทิ้งนะครับผม ก็เยอะอยู่พอสมควรเดี๋ยวก็ต้องตัดออกอีกฮะ ลูกฝรั่ง กิ่งนี้ไม่รู้ไม่รู้จะเอาอีกหรือเปล่านี่ แต่ก็ไม่แน่ เดี๋ยวดูก่อนฮะ บางทีก็จะเอาแค่ลูกเดียวบางทีก็ต้องตัดทิ้งกิ่งนี้ลูกนี้ นะฮะ โอเคครับทุกคน วันนี้ผมก็มาอยู่ในสวนนะครับเดี๋ยวก็ จะตัดแต่ง ลูกฝรั่งออกอีกเรื่อยๆฮะ เดี๋ยว นี่ฮะที่ตัดออกลูกใหญ่พอสมควรฮะ แต่มาอยู่ใกล้กันใกล้กันเราก็ต้อง เลือกเอาสักลูกใดลูกหนึ่ง เนี่ยฮะ เช่นก็เอาลูกนี้เป็นต้น นะฮะก็ห่อไปนะครับผม วันนี้ก็มาห่อผลฝรั่งรวมถึงถอนหญ้าที่โคนต้นฝรั่ง เดี๋ยววันที่หนึ่งก็ใส่ปุ๋ยอีกแล้วนี่ เดี๋ยววันที่หนึ่งก็ใส่ปุ๋ยอีกแล้วนะครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้ถอนหญ้าเลย เดี๋ยวก็จะถอนฮะ ฝั่งนี้ก็รกพอสมควร ได้แค่ฝั่งเดียววันนี้ พรุ่งนี้ก็เริ่มฝั่งนี้ฮะ พรุ่งนี้ก็เริ่มฝั่งนี้นะฮะโอ้โห อันนี้ต้นใหญ่ดีจังเลย ถอนซะหน่อยสิขออนุญาตถอนนะครับ โอ้โหงามดีจัง งามดีจังเลย วันนี้โอ้โห ต้นนี้ก็ได้อีกหลายลูกแล้วนี่ ได้อีกหลายลูกแล้วนี่โอ้โหกิ่งสโนมเลยขนาดแค่นี้เอง ถ้ามันลูกใหญ่จะขนาดไหนนี่ โอ้โหนี่ นี่ ลูกนี้ห่อได้แล้วฮะนี่ เพราะว่าขนาดเท่า นิ้วโป้ละเดี๋ยวใหญ่กว่านี้แมลงวันทองมาไข่ใส่ก็เสร็จนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะจัดการห่อซะหน่อยนะฮะ ห่อซะหน่อย <coughs> ต้นนี้ก็เยอะนะฮะ <coughs> นี่ พรุ่งนี้ก็สามารถห่อได้แล้วฮะใหญ่กว่านิ้วโป้ผมละ <coughs> ห่อได้หลายลูกเลยเนี่ย โอ้พรุ่งนี้จะเอามาอีก พรุ่งนี้จะเอามาอีกนี่อีก <coughs> นี่ โอ้โหนี่เป็นพวงเลยฮะ เป็นพวงเลยนะครับวันนี้ก็อยู่ในบรรยากาศชิวๆวันนี้ฝนไม่ตกทั้งวันฮะอากาศครึ้มแต่ไม่รู้ดึกๆจะตกหรือเปล่านะครับผม วันนี้ก็มาเข้าสวนอีกเช่นเคยนะครับผมมาห่อฝรั่งพรุ่งนี้ก็น่าจะมาห่อฝรั่งอีกนะฮะพรุ่งนี้น่าจะเอามาเยอะๆหน่อย ที่ห่อฝรั่ง โอเคครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็น่าจะจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผมอยู่ที่สวนฝรั่งนะครับสวนฝรั่ง ตัดแต่ง ลูกฝรั่งออกรวมถึงห่อฝรั่งแล้วก็ ถอนหญ้าฝรั่งนะครับผมวันนี้ กิจกรรมที่สวนของเราก็จะมีประมาณนี้นะครับ ยันเย็นเลยวันนี้ก็ตอนนี้ก็หกโมง ครึ่งแล้วครับผม หกโมงเย็นหกโมงครึ่งแล้ว ก็อยู่ที่สวนเหมือนเดิมนะครับผมโอเคครับผม สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งช่องทวีลาภ THO ด้วยนะครับผมเกษตรทำซะนะครับสนุก แน่หน่อยไม่เป็นไร นะครับเรียนรู้ไปเรื่อยฮะ เกษตร ทำกินทำขาย ได้ฮะแจกแจกจ่ายพี่น้อง โอเคครับผมสวัสดีครับ